แล้วมองตรงตามกระบะไว้ อ่ะคราวนี้มองยาวเลยค่ะ แต่เบรกไว้ด้วยค่ะแต่เบรกไว้ด้วย
เอาเอา
เราไฟเขียวเนี่ยเขาฝ่าไฟแดงนะคะ
ก็
นี่แหละ ฝ่าไฟแดงนะคุณผู้ชม แล้วมองเหลืองไว้นะคะ เออ มองแค่เหลืองไว้ อย่าออกขวานะ
เดี๋ยวนี้
อ่ะเหลืองนู้น <laughs> ขวาเป็นรถเมล์อย่าแอนไปหาเขาเด็ดขาดนะคะ แล้วก็มองเหลืองไว้นะคะ เออ เกาะซ้ายของตัวเองไม่ได้ตอนนี้เราล้นเลนตัวเองไหมคะถ้ามองเหลือง
ลุ้น
เออ พังแล้วมั้งคะ ดูข้างหน้านะ ขอบฟุตบาทมันไม่ได้ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มองตามเหลืองไว้นะคะ และตรงนี้เป็นสะพานลอยอาจจะเป็นป้ายรถเมล์ก็ได้ แล้วก็มองเหลืองไว้ค่ะ เดี๋ยวพอลงสะพานเล็กๆตรงนั้นเนี่ยถ้าเจอแยกไฟแดงเราจะต้องเลี้ยวซ้ายกัน เนี่ยเราขับมาความเร็วประมาณนี้ถ้ารถออกจากซ้ายมาเราชะลอทันไหมคะ
มา
มองมองดำไว้ต่อนะเห็นไหมเขาขึ้นไปปุ๊บแล้วเขาแตะเบรกทำไมก็ต้องแตะเบรก ตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยนะคะ มีรถจอดขวางหรือเปล่า เรามองเลนเราค่ะ ยังไปต่อได้ไหมคะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
เออ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้นะคะ แต่ไปตามดำเห็นไหมดำเขาก็ยังเกาะซ้ายแล้วค่อยๆโค้งไปได้ แสดงว่ามันไปคู่กันได้สองเลน แต่ไปช้าๆนะคะ มองดำฝั่งเดียวกับเราไว้ค่ะ เออ ดึงรถเราให้ตรงกับป้ายทะเบียนดำไว้ แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวค่ะ อืม แล้วค่อยๆไปด้วยกันนะคะ เนี่ยทางมันแคบลงก็ต้องสลับกันไปนะ เท้ารอที่เบรกไว้ เราต้องตามคันนี้นะคะ แล้วก็แนบซ้ายได้ค่ะ แล้วมองคันสีเทาไว้ เออ เนี่ยอยู่ในเลนตัวเองก็ได้ค่ะ อย่าล้นขวาไปหาเขาค่ะ มองเทาข้างหน้าไว้ อ่า แล้วก็มองเทาไว้เหมือนเดิมค่ะ อย่าไปมองคนนะ มองตามเทาอย่างเดียวค่ะ อ่า แล้วไปช้าๆค่ะ แล้วมองตามเทาไว้ จ้องแค่เทาค่ะ ดึงพวงมาลัยไปได้ แล้วมองไฟแดงข้างหน้าด้วยนะ เออ ไฟแดงนี้แหละค่ะ เราจะเลี้ยวซ้ายกัน มาดูนะคะว่าเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟไหม
ไม่ต้อง
<laughs> มันไม่มีเลี้ยวซ้าย มันตรงไปอย่างเดียว ไม่ไม่ทักท้วงดิฉันเลย เรามองตรงไว้นะคะ ห้ามหักหลบนะคะ ค่อยๆไป แล้วก็ปรับเรื่องชิดขวาตัวเองนะ เดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าที่เขาเขียนว่าเสรีไทยอะค่ะ โค้งไปดีๆนะ ตรงนี้คุณไม่แน่ใจว่าเขาเป็นทางก่อสร้างหรือเปล่า เพราะว่าขึ้นสะพานไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวจะโค้งนะคะ เหมือนคันดำนั่นน่ะ
อืม
อ่า เปิดไฟเลี้ยวไว้นะคะ แสดงว่าไม่ต้องรอสัญญาณไฟ แต่โค้งซ้ายก็แนบซ้ายของเราไปเหมือนเดิม ให้เห็นทางก่อนนะ ถึงจะเริ่มใช้พวงมาลัย รอที่เบรกไว้ค่ะ รอที่เบรกไว้ แล้วมองซ้ายยาวๆค่ะ อย่าไปมองขอบ ปล่อยเบรกขึ้นมาน้อยๆค่ะ แล้วมองไกลๆค่ะ หาเลนตัวเองให้เจอ เออ พอล้อหน้าลงไปแตะเบรกเยอะขึ้นนะ แล้วมองทางตัวเองค่ะ แนบซ้ายไปให้ได้ ไม่ต้องสนใจขวาค่ะ แนบซ้ายนะคะ ที่รถคันนั้นกระบะหรืออะไรนะ เออ นั่นแหละ บรรทุกนั่นแหละ เปิดไฟเลี้ยวขวาเลยค่ะ เราจะไม่ไปข้างสะพาน ดูขวาไปได้ไหม
ไปได้
อ่า เบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะ หนึ่งเลนค่ะ เลนเดียวพอค่ะ คันที่ท้ายบุบๆเนี่ยค่ะ ขอขวาอีกเลนเนี่ยค่ะ เปิดไฟเลี้ยวขวาไปได้ไหม
ไปได้
อ่า เบี่ยงแล้วมองตามมอเตอร์ไซค์ค่ะ มองตามมอเตอร์ไซค์เลย เออ อยู่เลนนี้นะ ทำไมต้องเตรียมเลนขนาดนี้ เดี๋ยวแยกข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวากัน ซึ่งคุณไม่แน่ใจว่าเลนเนี้ยเลี้ยวขวาได้ไหมนะคะ แต่เราจะไม่อยู่ขวาสุดก่อนนะ ถนนใหญ่ส่วนมากที่มันมีสามเลน สองเลนขวามักจะเลี้ยวได้ ลูกศรตรงพื้น เลนนี้เลี้ยวขวาได้ไหมคะ
ไม่เอ๊ะได้
เออ แล้วมองรถบรรทุกไปเลยค่ะ ข้างหน้าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะ
สีแดง
รถบรรทุกเร็วหรือช้าคะ
เอาช้า
ข้างหน้าลงทางลาดชันไหม
ลง
เออ ดังนั้นต้องอยู่ที่เบรกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ปล่อยเบรกขึ้นมาอีกนิดเดียวไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งกลับมาที่เบรกรอที่เบรกนี่แหละ เออแค่ปล่อยเบรกก็เยอะแล้วนะคะนักเรียน รถบรรทุกคันนี้บรรทุกอะไรมา
อืมถูก
เศษดินไหม ถ้าเราไปใกล้เขาเยอะมีโอกาสที่ดินจะปลิวมาแมะที่หน้ารถเราไหมคะ เพราะเขาไม่ได้คลุมผ้ามาเลยเพราะสายตามันต้องใช้มองเยอะ อาจจะเกิดอาการตาลายได้ เลยแยกนี้ไปอย่าเพิ่งเข้าซ้ายนะมีรถจอดขวางด้านซ้ายอยู่หนึ่งคันนะคะ ระวังรถแน่นๆด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะเดี๋ยวเลยคันสีดำนี้ถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่แทรกเราไปได้เลยค่ะเช็คกระจกซ้ายนะอ่ะเบี่ยงแล้วมองตามคันสีชมพูเลยค่ะ แล้วก็ใช้คันเร่งไปด้วยนะมันขึ้นไม่ไหว อืมได้เลนก็ปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ เรามองยาวๆไว้นะคะ ดูระยะห่างอย่าไปมองขอบฟุตบาทเด็ดขาด มองชมพูไว้ค่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ขวางระหว่างรถยนต์นะคะให้ดูระยะห่างจากมอเตอร์ไซค์นะ ตรงไปเป็นไฟเขียวก็จริงนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเคลื่อนเลยพอแล้วดูกระจกขวาถ้าเขาไม่ให้มองตรงก่อนค่ะขับแค่แตะเส้นขาวด้านขวามันคันหน้าทำค่ะไม่ต้องข้ามเลนแล้วใช้คันเร่งไปด้วยค่ะมองคันสีเทาไว้ ไม่ต้องข้ามเลนนะมองเทาไว้ค่ะ มองท้ายเขาไว้ เออแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวค่ะขับตามบล็อกนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ทำไมต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาเตือนทุกคนแค่นั้นเองว่าเอออนาคตฉันอาจจะมีล้ำบ้างนะคะ ทางโค้งนี้ก็เปลี่ยนเลนไม่ได้แต่เดี๋ยวโค้งเสร็จเราจะเปลี่ยนไปซ้ายกันนะคะมองยาวๆนะอย่าไปกินเลนเขาค่ะ ไกลที่สุดที่เรามองได้เลยค่ะมองไปข้างหน้าเลย น่าจะไม่ซ้ายตรงนี้เราไปมีนบุรีไหมอะบ้านเราอะ
ใช่
อ๋อโอเคงั้นต้องตรงไปก่อน เหมือนนักเรียนอีกคนที่พามาคนนั้นก็จำไม่ได้ ระวังคันนี้ตัดหน้ามานะคะ
อืม
อืมแล้วมีนี่เราต้องโค้งซ้ายไปนิดนึงไหมคะ
อืม
นี่แหละตรงนี้เนี่ยค่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะเช็คกระจกซ้ายไปได้ไหมหนึ่งเลน
ไปได้
อ่าแล้วอยู่เลนขวาไว้ค่ะใช้คันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ เออแล้วเบาคันเร่งนะตอนโค้งอย่าไปกินเลนซ้ายเขานะคะอย่ามองขอบพวกนี้ค่ะมองยาวๆค่ะมองยาวๆเออแล้วปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ อืมนี่แหละแล้วมองตามบล็อกตัวเองถ้าใครสาดเข้ามาทางขวาไม่ต้องตกใจค่ะไปตามเส้นตัวเอง โอเคแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้เลยค่ะ น่ะเริ่มเข้าสู่ความเป็นจริงไหมคะรามอินทราแต่จริงๆตรงไปก็ไปได้นะอืม
อ่า
เดี๋ยวดูเลนตัวเองนะคะถ้าเลนเราไม่มีแล้วต้องข้ามไปขอใช้เลนกับเขาเช็คกระจกมองข้างนะคะ น่ะตอนนี้เลนเรายังพอไปได้ก็มองไกลก่อนค่ะแล้วใช้คันเร่งไปด้วยแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขับชิดขวาไว้นะเลนติดกับเราไปได้ไหมคะ
ไป รู้สึกอย่างเดียวไปได้
อ่า แล้วก็มองตรงเลยค่ะเลนเดียวค่ะเลนเดียว โอเค แล้วเลนนี้ยังมีต่อไปไหมคะในอนาคตขับได้ไหมคะ
ครับ
ได้ไหมได้กลับมากลับมา
อืมได้ได้โอ้โห
เออ แล้วเลนมันกว้างจริงไหมคะ ขับได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
เออเปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะ แล้วก็มองตรงเลยค่ะกลับมาค่ะกลับมา เออ
ต้องไปอีกไหม
เนี่ยค่ะใช่ค่ะต้องไปอีกเลนหนึ่งแล้วมองตรงไว้ค่ะ
โอ้ย
อืมเดี๋ยวเขาก็ออกไปเพราะเดี๋ยวเลนมันตันอยู่แล้วนะคะแล้วมองยาวไว้ก่อนนะแล้วใช้คันเร่งไปด้วยนะคะเติมคันเร่งไปด้วยแล้วกลับมาอยู่ในเลนตัวเองก่อนค่ะเออแล้วค่อยดูขวาอีกทีหนึ่งไปได้ไหมคะหลังคันนี้
ไปได้
อ่าเบี่ยงแล้วมองตามป้ายทะเบียนเขาค่ะว่าเขาเร่งหรือเขาเบรกเราใกล้เราไหม อืมแล้วมองตามเขาเลยค่ะเลนเดียวกับเราโอเคเดี๋ยวเราจะออกตรงรามอินทราหลักสี่มีนบุรีครั้งแต่จริงๆเราได้สิทธิ์ไปเลยแหละระวังแค่มอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่แค่นั้นเอง แล้วไฟเลี้ยวมาหรือยังคะ
แล้ว
อืมไม่ทันแล้วมั้งคะแล้วมองป้ายแดงไว้ค่ะ
โอเค
โอ้ยปลาล่าเซบาเบิร์ไทย แล้วตอนไปม้วนนี่ม้วนดีๆนะคะ มันม้วนช่องไหนก็ไม่รู้อะเราไปไปก่อนนะคะ คนนั้นชอบพานักเรียนมาหลงอีบล็อกนี้แหละ อืมเราไปตามบล็อกของเราก่อน เราต้องไป รามอินทรา ซึ่งไม่น่าจะใช่เลนนี้ ต้องไปขวาอีกเลนหรือเปล่านะ ยังไม่ใช่ขวาเป็นบางปะอินไกลๆมีนบุรียังอยู่ช่องนี้อยู่ช่องนี้มีสิทธิ์ไปได้นะคะ แต่เราอย่าออกซ้ายไปหลักสี่กับเขานะ อืมแล้วก็มองตรงไปก่อนค่ะบางปะอินไม่เกี่ยวกับเราเพราะแมพบอกว่าให้เราไปทางมีนบุรีนะคะมองตรงไว้นะอย่าล้นขวานะคะ เห็นไหมเลนที่มีนบุรีชี้อยู่ก็คือเลนที่เราขับอยู่ เรารอดแล้วนะคะนักเรียน นี่ถนนเส้นนี้ก็คือถนนรามอินทราเรามาถูกต้องแล้ว อีกประมาณห้าร้อยเมตรข้างหน้าค่ะจะเจอทางออกมีนบุรีทางออกแรกเป็นหลักสี่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นถ้าเห็นลูกศรของมีนบุรีมันชี้ไปทางด้านซ้ายแสดงว่าเตรียมตัวออกได้เลย เราออกไปปุ๊บต้องไปกลับรถอะไรไม่รู้ว่าวุ่นวายเราเริ่มคลับคล้ายคลับคาบ้านเรายังคะตอนนี้
ไป
โอเคใกล้จะถึงบ้านแล้วยังไม่คลับคล้ายคลับคาอีก เนี่ยค่ะเราจะออกซ้ายไปเหมือนคันขาวๆ สามสี่ คันนั้นเลยเพราะฉะนั้นถึงเส้นประเมื่อไหร่นะคะอ่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเช็คกระจกซ้ายค่ะถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่แทรกเราไปได้เลยเพราะเราเกาะซ้ายอยู่แล้วไม่ต้องระวังรถยนต์นะคะ ยกเว้นช่วงรถติดมากๆที่เขาขับไหลทางกันนะ อ่ะแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะตอนนี้ขับอยู่กึ่งกลางอย่างนี้นะแล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะเพราะเราขึ้นเนินแล้วมองคันนั้นที่เพิ่งลับตาไปค่ะ เดี๋ยวพอลงไปปุ๊บมันจะโค้งขวานะคะ เนี่ยค่ะตามป้ายอย่างนี้เลยดังนั้นตอนลงนะ ลองยกคันเร่งก่อน ถ้ายกแล้วยังช้าไม่พอแตะเบรกช่วยนะคะ อืมมองตรงไปก่อนนะอย่าเพิ่งคิดถึงทางโค้งนะคะ อ่าแล้วก็ยกคันเร่งเลยค่ะ กลับมารอที่เบรกค่ะ อ่าแตะเบรกลงไปครึ่งหนึ่ง ให้รถช้าลงอย่างนี้แหละ อ่าแล้วก็ปล่อยเบรกขึ้นมานิดเดียวค่ะ แล้วมองตามขวาไว้พวงมาลัยก็ต้องใช้นะ สายตามองขวาไปเลยค่ะ เออค้างมือไว้ก่อนแล้วปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะ มองตรงมองขวา มองตรงมองขวานะคะ อย่าไปกินเส้นด้านขวานะ แล้วก็มองตรงมองขวาค่ะ เดี๋ยวออกไปเหมือนที่เรากลับรถใต้สะพานมาค่ะ เดี๋ยวเราแนบขวาไปเลย แนบขวาตัวเองไปก่อนนะคะ เออ นี่เป็นเลนเฉพาะของเรา พอแนบปุ๊บนะคะ คุณนักเรียนเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายเช็คซ้ายหนึ่งเลนไปได้ไหม อ่า แล้วมองตรงเลยค่ะ เติมคันเร่งค่ะ มองตรงชิดขวาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปซ้ายนะคะ เพราะเรามองไว้แค่เลนเดียว อ่ะ ซ้ายอีกเลนหนึ่งไปได้ไหม
เขาไปแล้วอ่ะ
อ่ะ <laughs> มองตรงไว้ก่อนนะคะ มองเลนตัวเองไว้ก่อน หลังเขาเราไปได้ไหม เขาออกไปยังตอนนี้
เขาเอาไปแล้ว
อ่าเบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะ มองข้างหน้า เออ เลนเดียวค่ะ เลนเดียวกลับมาค่ะ กลับมา เบาคันเร่งก่อนนะคะ เออ ตั้งสมาธิก่อน ค่อยๆโค้ง อ่า แล้วปิดไฟเลี้ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งเข้าไปซ้าย ไปตามกรอบเลนตัวเองก่อนนะคะ เพราะหน้าแฟชั่นรถมันเยอะ อย่าไปมองตามเขานะ มองชมพูไว้ค่ะ ของเราก็คือชมพู อย่าดีใจเจอทางบ้านตัวเองแล้วไปจนไม่ได้เบรกนะคะ
อันเนี้ยถนนเส้น
ไปตามเส้นตัวเองไว้
แปลก
เออ แล้วก็ค่อยๆโค้งขวาค่ะ ชะลอไว้ด้วยค่ะ มองตามกระบะไว้ ระวังคันนี้เขาจะเลี้ยวแล้วเขาเบรกใส่เราด้วยนะ เออ ต้องไปช้ากว่านี้ค่ะ อืม แล้วมองกระบะไว้ค่ะ แต่เบรกด้วยค่ะ แต่เบรกด้วย กลับมาค่ะ กลับมาซ้าย เออ แล้วมองกระบะไว้ นี่เลนมันจะเป็นอย่างนี้แหละ อืม เดี๋ยวเราไปเลนสองแถวนะคะ อ่ะ คราวนี้เปิดขวานะ เราต้องหลบสองแถวไปนิดหนึ่งอะค่ะ เพราะมันชอบล้ำเลนเราอยู่ เราหาช่องไปให้ได้นะคะ คุณผู้เรียน มองตรงไว้นะคะ ขอแค่คล่อมไปนิดหน่อย แต่เบรกด้วยนะคะ แต่เบรกด้วย เพราะเราเริ่มใกล้แล้วค่ะ เออ แล้วมองกระบะคันนั้นไว้ค่ะ แค่คล่อมไปนิดเดียวแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกลับมา เช็คซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ๆไม่มี
อ่า เบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะ มองยาวๆ เออ แล้วปิดไฟเลี้ยวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเลยกรวยสีส้มต้องเข้าซ้ายอีกทีเพื่อเตรียมเลี้ยวเข้าซอยตัวเองนะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ เช็คมอเตอร์ไซค์มีแทรกไหม
ไม่มี
อ่า เบี่ยง แล้วก็มองเลนตัวเองไว้ค่ะ แต่เบรกเยอะๆเลยค่ะ ก่อนเลี้ยวระวังมอเตอร์ไซค์คันนี้นะ แต่เบรกค่ะ กลับมาที่เบรกค่ะ เออ ช้าๆหยุดรถไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเรากินเลนเขา อ่ะ ค่อยๆเลี้ยวแล้วมองเข้าไปด้านในค่ะ อย่าใช้คันเร่งนะ ปล่อยเบรกให้หมดแล้วมองเสื้อส้มไว้ค่ะ มองเสื้อส้มไว้ คือร้อยตรงกับเสื้อส้มค่ะ เออ เวลาเลี้ยวเข้าตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยวเข้าซอยตัวเองนะ ต้องเลี้ยวแบบนี้นะ เหมือนที่เราไปเลี้ยวที่สวนหลวงมา มันถึงจะควบคุมรถได้นะคะ แล้วก็ไปช้าๆค่ะ ห้ามเร่งเยอะ เออ แล้วมองยาวที่สุดที่เรามองได้ ขับให้รู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งซ้ายแบบนี้แหละค่ะ รู้สึกว่ามันเร็วขึ้นเมื่อไหร่ต้องยกคันเร่งนะ เพราะตอนนี้เราไม่ชินกับการชะลอ เห็นคุณป้าเดินไหมคะ อืม คุณป้าเดินช้า แล้วฝั่งตรงข้ามไม่รู้ใครสวนเลนมาบ้าง ต้องระวังนะ เพราะเรามองไม่เห็นระยะไกลนะคะ